สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาวงัวนะครับผมพี่น้องผู้ติดตามช่องบ่าวเออยู่นะครับผม มาต่อกัน อี พี สองนะครับผมสำหรับ หลังจาก ฝนตก รินพ่อไปปล่อยนะครับผมแล้วก็ เศร้าไทยไปนะครับพี่น้องคลิปแรกนะครับผมว่ามันสิตกแห้งนะครับผมตกว่า หัวซุ่มๆนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดเขามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง มาเบิ่งแม่ลูกงามๆของพ่อเรานะครับ เอาสวัสดีครับพ่อ
เออ
แม่ลูกหลายวันนี้ครับผม
เก้าหมื่นเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดราคาห้องนะครับผมเป็นงัว
ราคาห้องกับขายสูสีกันนั่นล่ะ
งัวแม่ลูกตัวแม่เนาะพ่อเนาะ แม่ลูกตัวแม่นะครับผม
โลบักซี่ไว้
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกบ่พ่อ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผม นี่นะครับแม่ขาวโบดนะครับพี่น้องทรงลูกงามบันไดครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม
แม่มัน
แม่ขาวโบดนะครับ
แม่มันสี่สิบห้าพอ
แม่ผสมมาไปพ่อ
ฮะ
แม่ผสมมาไปครับ
แม่มันผสมก็ต้อง
แม่บ่ทันผสมนะครับลูกสาวได้อีกเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาวได้เจ็ดเดือน
ลูกสาวได้เจ็ดเดือนนะครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่แหละพี่น้องผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นอย่างหลายคนหลายท่านจึงอยากได้แต่ ซี วาย ซี วาย นะครับผมนี่แหละครับออกลูกมาแล้วมันได้เงินหลายนะครับงัวแม่เขา ตอนซื้อแต่เพิ่นก็สิเป็นแม่สาวก็สิสามหมื่นกว่าบาทนะครับพอได้ลูกออกมาแล้วก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ งามๆนะครับพี่น้อง
เอาแล้วไหมเอาเอาเอาแต่แม่มันนี่แหละพ่อลูก
งามนะครับผม เอาเพิ่นต่อรองกันแล้วพี่น้องเพิ่นเข้าไปต่อรองกันนะครับเดี๋ยวบอยจะบ่ เข้าไปกวนเพิ่นนะครับพี่น้อง สอบถามเบิ่งราคานะครับผมเปรียบเทียบเบิ่งนะครับถ้าเพิ่นเข้าไปต่อกันแล้วบอยก็สิบ่เข้าไปกวน นะครับ เอา นี่แหละครับพี่น้องแม่ลูกอีกตัวหนึ่งนะครับผมแม่ลูกอีกคมหนึ่ง มีแต่ลูกงามๆนะครับพี่น้องตลาดภูดินนะครับผมผู้ใดจะเข้ามาเยี่ยมชมก็เข้ามาได้นะครับ มีแต่แม่ลูกงามๆเลยนะครับผม แม่ลูกหลายปานใดก็พ่อ แม่ลูกเปิดไว้หกหมื่นบาทนะครับพี่น้องราคาห้องนะครับผมยังต่อรองกันได้อีก เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับลูกแดงแม่แดง แดงเข้มเสียบตาเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ ไปเลี้ยงนะครับ งัวแม่ลูกนี่แหละครับพี่น้อง ซื้อลูกซ่อนเอาน้ำกลนแล้ว งามๆนะครับผม ลูกสาวแดงเสียบตาเลยครับพี่น้อง
มันต้องได้กว่านั้น
งามๆนะครับผมตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมมีแต่มียังประกันไว้เลย
ตำนี้บ่มีนะครับผม
ครับ ขายโรเบียงจ้า
งามครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับผม
มันหูครับ
พอมาตัวครับมื้อนี้
มาสองตัว
เอามาสองตัวนะครับผม อ๋อเดี๋ยวบอยพาเพื่อนกล่องมาชมฟังนี่นะครับพอเรามา อันนี้เป็นงัวแม่สาวบ่พ่อ
ครับครับเนื้อเตา
แม่สาวไรปานใดครับ
เปิดไว้ที่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดราคาห้องนะครับผมเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้อง
ครับพ่อที่ได้ทับแล้วล่ะ
เอาสภาพเรียบดีไม่มีปัญหานะครับผม
ครับครับประกันรถ
ประกันสุยางนะพ่อเนาะ
ครับ
พอเราประกันให้สุยางนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวแม่สาวไปเลี้ยง โครงสร้างใหญ่นะครับผม สี่สิบเท่าไรก็พอราคาห้อง
เอ็ดที่เอ็ดเปิดไว้
สี่สิบเอ็ดราคาห้องนะครับผมยังต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้งัวแม่สาวกับพ่อเราไปเลี้ยงนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับเป็นราคาห้องนะครับ ราคาเปิดราคาห้องก็ซื้อหรอครับพี่น้องจักสิขายได้จักบาทนะครับให้กันมาเบิ่งนะครับผม งามๆนะครับผม ราคายังต่อรองกันได้อีกนะครับผม
เบอร์โทรไว้ว่า
พ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
เจ็ดสี่สองศูนย์
เจ็ดสี่สองศูนย์นะครับผมพ่อยังครับ
ครับ ครับครับห้อยประยุทธ์ครับน้ำ
ห้อยประยุนน้ำมนต์นะครับผมเอาแต่เก่าของพ่อเรานี่งัวราคาพ่อฟังนะครับพี่น้อง
นะ
ขอบคุณในไลน์ครับพ่อมันๆนะครับผม
ครับครับผมส่งได้อยู่ดอก
เอาพร้อมส่งได้นะครับพี่น้องราคายังพร้อมส่งนะครับผมของพ่อเรา ห้ามดีนะครับผมเดี๋ยวบอยพายับเข้าไปเบิ่งกลางตลาดเลยนะครับ เอา แฟนคลับง้อหูนะครับผมมาแล้วครับพี่น้อง หลายวันนี้ครับพี่จับเข้าอีนี่
เจ็ดหมื่นจ้า
เจ็ดหมื่นราคาห้องนะครับผม
แม่นค่ะ
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบได้ป่ะครับ
ร้อยเจ็ดสิบได้อยู่จ้าถ้าว่าส่วนไทย
ร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับพี่น้องกล่อง ไปได้กล่องมันไม่จับมาใหม่นะครับพี่น้องยังบ่คุ้นมือนะครับผมขออภัยอะไรนะครับพี่น้องที่ มันไล่ตาพี่ไล่ตาน้องนะครับผม เอา เจ็ดหมื่นบ่พี่ เจ็ดหมื่นนะครับผมเจ้าของงัวจักอยู่ไสแล้วครับพี่น้องเอาเห็นแล้วนะครับผมงัวมันถ่วมหัวก้นนะครับผม
ผสมได้แล้วจ้า
ผสมจักเดือนแล้วครับ
ผสมยังว่าเดี๋ยวพานรอบจ้าวันที่ยี่สิบแปดมาหัน
ผสมรอบผ่านรอบนะครับใส่
แม่นน่ะใส่เทพกาฬสินธุ์ไว้จ้ะ
ใส่เทพกาฬสินธุ์งัวหูกันบ่พี่
แม่นน่ะ
ใส่เทพกาฬสินธุ์ไว้นะครับเป็นงัวหูคือกันนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เจ้าเทพกาฬสินธุ์นะครับผม ผสมใส่ตัวนี้แล้วนะครับ
จ้า
ผสมวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ด
ยี่สิบแปดกรกฎาคมแม่นค่ะ
รอบผ่านรอบนะครับได้ลูกมาตัวแล้วครับผม
แต่ถูกว่าตัวหนึงเหรอจ้ะ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับผม โอ้สมัยบอยอุบลดังๆนี่ แสนสี่แสนห้านี่ขายสบายเนาะพี่เนาะ
จ้า
แสนสี่แสนห้าขายสบายนะครับผม
อันนี้ถ้าล่อตัวทองผ่านกะก็จะคงจะบ่เป็นราคานี่แหละจ้ะ
บอยสมัยบอยอุบลดังๆนะครับพี่น้อง ราคานี่บ่แม่นแน่นอนล่ะครับผม เจ็ดหมื่นนี่ครับ ยืนเชือดยืนงามดีแหละครับพี่ สวยนะครับผมเป็นงัวหู ลูกตัวแรกตัวผู้ตัวเมียพี่
ตัวผู้จ้ะ
ลูกตัวผู้นะครับผมนิสัยเชื่องดีพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นงัวนิสัยจึงเชื่องครับพี่น้อง งัวนิสัยเชื่องดี จับได้บายได้นะครับผมเป็นงัวใหญ่ที่ งัวใหญ่นิสัยดีนะครับพี่น้องถ้างัวใหญ่นิสัยบ่ดีนี่ ถ้าเพิ่นเฮ็ดเฮานี่ ถึงตายนะครับผม เพราะว่าโตเพิ่นก็โตบักใหญ่นะครับผม
เอาออกเอาออกให้จักบาทได้ลงยูทูบจักบาทเนาะ
เอาส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบ ผู้ใดมักเวทใหญ่ๆนะครับผม สำหรับ พี่น้องเฮาอยากได้ งัวหูนะครับผมว่าสิเป็นพี่น้องทาง ต่างประเทศก็ดีนะครับทางเขมรก็ดีนะครับทางกัมพูชานะครับมักนะครับ มักสายหูนะครับหรือว่าหลายคนที่บอกบ่าวเอไทยให้อยู่ทางภาคกลาง นะครับพี่น้องทางภาคกลางมักแข้งนะครับพี่น้องสายหูนะครับพอเพิ่นเล่นตะงัวจังซี่นะครับ ถ้าราคาพร้อมส่งพร้อมส่งบ่ครับภาคอีสานพร้อมส่งเลยบ่เจ็ดหมื่นนี่
ต้องคุยกันอีกเทื่อนึงอะจ้ะถ้าถ้าร้อนก็ต้อง
เอาโทรมาโทรมาคุยกันอีกทีนึงเนาะ
ถ้าถ้าร้อยโลอะพร้อมส่งอยู่จ้ะ
ร้อยโลส่งฟรีนะครับพี่น้องเอาแต่ว่าถ้าไกลก็หันก็โทรมาถามกันเบิ่งนะครับ
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าน้ำมูกน้ำมันก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องมันลิตรหนึ่งเกือบสามสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับผมบ้านเบาอีนะครับ สวยๆงามๆแข้งขาประกันให้เนาะพี่เนาะ
จ้าแข้งขาหมดลูกรับประกันตำหนิจ้า
สภาพเล็บ บ่มีปัญหานะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวไอ้ซุ่มเล็บให้เบิ่งนะครับพี่น้อง สภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับผมเอาทั้งสี่ขาชัดเจนนะครับผม ชัดเจนแล้วนะครับ เอาพี่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์พี่ยังครับ
แสงจ้ะ
พี่แสงนะครับผม ง่วงงามทางใดพี่
ของมาล่าใสจ้ะ
เอาพี่น้องทางกรมราไสยนะครับผมผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลฟังพุ่นนะครับติดต่อพี่เราได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่มันมันนะครับผม
จ้า
เอาไทยชมนะครับพี่น้องเป็นงัวสายหูนะครับ พี่น้องทางภาคกลางนะครับผมอยากได้นะครับติดต่อพี่เรามาได้นะครับผมงัวอยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม งามๆตำนี้บ่มีแล้วครับผสมให้แล้วนะครับ หลายคนว่าแห่งอยากอยากให้มันขึ้นว่าซั่น
อ๋อ
คนจะไปผสมเองนะครับ
จ้า
เอาก็ว่ากันไปแล้วครับพี่น้อง อย่าไปเบิ่งในตลาดจังหน่อยกลางตลาดนะครับผม สวัสดีครับพี่ ได้มาตัวครับมันนี่
สองตัวไอ้
ได้มาสองตัวนะครับผมลายมันเลยครับแม่สาว
สี่สิบสองไอ้
สี่สิบสองราคาห้องนะครับผมเป็นงัวแม่สาว ฟันน้ำนมนะครับเนาะ ฟันน้ำนมนะครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้นะครับผม ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับพี่น้อง เราตัวเราขี้งามนะครับผมเป็นงัวแดงบดนะครับ โอ้น้ำเรื่องเงานะครับพี่น้องน้ำเรื่องกระชับดีนะครับผม ตัวข้างกันลายไปเลยครับ
สามสิบครับ
ตัวข้างกันสามหมื่นเป็นงัวแดง แดงโบดคือกันนะครับพี่น้อง ราคาก็ขยับลงมานะครับผม สามหมื่นบาทราคาห้องตำหนิมีบ่ครับ มีตำหนิบ่พี่ตัวนี้ตำหนิบ่มีเนาะ ประกันตำหนินะครับผม สามหมื่นนะครับพี่น้องราคายังต่อรองได้อีกแล้วครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดมักงัวสาวนะครับผมอยากได้งัวสาวราคาสามหมื่นบาทหนอกกับหนอกกับจับตั้งๆนะครับผม อ้วนดีเด้อครับพี่น้องเป็นงัวสาวที่อ้วนดี โอ้งามดีนะครับผม เครื่องติดโบสสวยงามนะครับ ควายหางก็สวยนะครับผม ควายหางสวยหลาย เอาเรื่องก็สวยงามแข้งขาดีบ่มีตำหนินะครับผม ทกถอนประกันให้เนาะพี่เนาะ ทกถอนประกันให้นะครับผม วนเบิ่งงัวโดยรอบนะครับพี่น้อง งามๆนิสัยเชียงๆนะครับผม สามหมื่นราคาห้องบ่พี่ สามหมื่นบาทราคาห้องนะครับยังต่อรองกันได้อีกนะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าห้า
ห้าห้าสี่ หกศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
โอ้สองศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่ยังครับ
ว่าวันจ้ะ
พอวัดหน้ามนต์เนาะครับเนาะเอาห้อยวัดหน้ามนต์นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับมันๆนะครับผม ห้อยวัดหน้ามนต์นะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวแม่สาว หน่อยไปเลี้ยงนะครับผม เอาลายวันใดพ่อจับเข้าอยู่นี่ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับผมเป็นงัวแม่สาว ก้อนน้ำนมอยู่ครับพี่น้องใส่เมาอยู่นะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ ยังต่อรองกันได้อีกสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้งัวแม่สาวนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกได้นะครับผม หนอกนี่นะครับ เครื่องเพจสวยนะครับจับโบดดีนะครับ แข้งขาบ่มีตำหนิ งามๆนะครับพี่น้อง เอาไฟหางสวยนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยราคายังต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ ราคายังต่อรองได้อีกนะครับผม งัวมาทางไหนพ่องเฮา เอางัวซื้อเอาอยู่นี่ล่ะแม่นบ่พ่อเอาซื้ออยู่นี่สิขายอยู่นี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องโทรมาอยากได้นะครับผม พ่อเราก็ มีรถส่งบ่พ่อของเรา เอารถส่งมีอยู่เนาะ รถส่งก็มีนะครับผม เอางามๆของพ่อเรานะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อ อะไรก็พ่อ เอาบ่ได้ขายนะครับแต่ว่าเสียวขายอยู่นี่แล้วเนาะพ่อเนาะบ่ส่งเนาะ เอาพ่อเราบ่ส่งนะครับพี่น้องขออภัยหลายนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผม เอา งัวพ่อเราซื้ออยู่นี่สิขายอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับผม การต่อรองในตลาดนัด ว่าสิเป็น นี่นะครับผม งามๆนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเมียหัวโล้นนะครับผม เมียหัวโล้น พ่อดังนะครับผม หลายไปไหนครับจับเข้าอยู่นี่พ่อ เอาหลายไปไหนพ่อจับเข้าอยู่นี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับงัวสาวบ่พ่อ
มาได้ลูกตัวนึงแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งนะครับผมแยกลูกออกไปเป็นงัวหัวโล้นนะครับ
กำลังขึ้นนี่พอดีเลย
กำลังขึ้นเลยบ่พ่อ
แมนแมน
เอางัวกำลังขึ้นนะครับผม เป็นงัวหัวโล้นนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้แม่หัวโล้น งามดีแล้วครับพี่น้อง ได้ลูกแม่ตัวก็พ่อ
ตัวเดียวตัวเดียว
ได้ลูกว่าตัวหนึ่งนะครับผม เป็นแม่แยกลูกราคาห้องห้าหมื่นนะครับผม ยังต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
เอาได้จังไหม
เอาต่อได้จักหน่อยนะครับผม ห้าหมื่นบาทราคาห้องนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับพี่น้อง เอาพันบ่ทันไหลนะครับผม เป็นงัวเมียหัวโล้นอนาคตไกลๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ งัวหัวโล้นไปเลี้ยงนะครับผม เอาเผยไล่ตาก็ขออภัยด้วยครับพี่น้องเด้อปล่อยซื้อไม่จับมาไหมนะครับบ่ทันขุนมือนะครับผม เอาเครื่องบดดีนะครับ งัวมาทางไหนพ่องเฮา
นั่นตลาด
ย่างตลาดนะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้า
สองสองห้า
สองศูนย์สองเจ็ด
สองศูนย์สองเจ็ดพ่อหยังครับผม
ห้อยกุ้ง
ห้อยกลุ่ม เอาย่างตลาดเนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมาเด้อครับผม งัวงามทางอำเภอย่างตลาดหมดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นงัวผูนะครับผมฟังนี่ งัวผู กล้วยก็เริ่มเขามาหลายนะครับพี่น้องตลาดนัด โคกระบือ ภูดินเฮานะครับผม งามๆนะครับผม
สองตัวนี่ขายหกหมื่นสาม
ไปเดี๋ยวนะครับพี่น้องราคาเนี่ยนะครับผม มาเบิ่งเทียบพี่น้องเฮาสู่ราคางัวแดงบ่ไหวนะครับ หลายไปได้ครับพี่จับเข้าอีนี่ หลายไปได้แม่
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองราคาห้องนะครับเป็นงัวเมียสาวนะครับผม เมียสาวฟันน้ำนมอยู่เหรอครับพี่น้อง งัวสาวโอ้เนื้อหนังดีเนาะพี่เนาะ เนื้อหนังดีนะครับผม สามสิบเท่าไรก็พี่
สามสิบสอง
สามสิบสองราคาห้องนะครับผมเป็นงัวเมียสาวเชียงเชียงนะครับพี่น้อง จับได้บายได้นะครับเพิ่นจับอยู่นี่นะครับพี่น้อง เป็นงัวเครื่องพานะครับผมเครื่องอม สามสิบสองนะครับราคาเปิดราคาห้องยังต่อรองกันได้อีกนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้งัวเมียสาวไปเลี้ยง เอามาอีกตัวครับพี่ ตัวขาวลายไปไหนครับ
สามสิบเจ็ด
ตัวขาวสามหมื่นเจ็ดท้องบ่ครับ
ท้องหกเดือน
ท้องหกเดือน ประกันท้องนะพี่เนาะ
รับประกัน
ประกันท้องนะครับสามหมื่นเท่าไรครับพี่ราคาห้อง
สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดราคาห้องนะครับผมเป็นงัวแม่ ท้องนะครับ แม่ท้องแม่มั่นนะครับท้องแค่เดือนก็พี่
ฮะ
ท้องแค่เดือนก็ครับ ท้องหกเดือนนะครับท้องก็พอได้อยู่ครับ ท้องพอได้พี่
พอได้
บอกว่าท้องก็พอได้อยู่ก็
ไม่เสื่องอันพอนั่นเสื่องโคมนะ
โอ้เครื่องโค้มตัวมานะครับผม ว่า ในบ้านเครื่องโค้มตัวมานะครับพี่น้อง เอา งามๆนะครับพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันยังต่อรองได้อีกท้องหกเดือนประกันท้อง ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกได้นะครับผม ขี่เรามาสองตัวครับพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดสนใจนะครับผมอยากได้งัวกับผีเราไปเลี้ยงนะครับ สภาพเล็บไม่มีปัญหานะครับพี่น้องแข้งขาดีงัวสาวทองเหลียกนะครับผม ค่อยหางก็สวย คองามนะครับผมเครื่องเทศอมนะครับ พี่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่เจ็ดเจ็ดสาม
สี่เจ็ดเจ็ดสามพี่ยังครับ
จ้า
พี่จ๋า
ดา
พี่ดานะครับผม งัวมาทางไหนพี่ของเรา
สารคาม
เอาพี่น้องทางสารคามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่มันมานะครับผม
จ้า
เอา นี่แหละครับพี่น้องตัวนี้แล้วมันทางดังสิบ่อยว่างั้นนี่ <laughs> อย่าเป็นตัวประท่านนะครับผม แต่หยาดแห้งนะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาตลาดใหม่ๆก็ระมัดระวังจักหน่อยนะครับผม สัตว์หนาคน เสียบ่ได้แล้วครับพี่น้องแต่ขนาดสร้างว่าหัวคักก็ยัง ได้ เหยียบกันน้ำควันนะครับผม อันนี้เพิ่นเป็นงัวฝั่งนี้เป็นงัวผู้งัวเนื้อนะครับผมที่เพิ่นไล่ขึ้นรถแล้วนะครับพื้นที่ก็จะว่างนะครับผมสำหรับท่านใดบ่เคยมาตลาดนะครับอยากลองให้มาเยี่ยมชมเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศตลาดนัดนะครับมาซื้อขายมาต่อรองกันเบิ่งผู้อยากเอาไปเลี้ยงนะครับหรือว่าคนค้นหานะครับผมหลายช่องทางนะครับตอนนี้ว่าสิเป็นใน YouTube ใน Facebook นะครับลงขายกันหรือว่าเจ้าละวันแล้วครับพี่น้องสำหรับงัวนะครับผมเรียกชมเบิ่งนะครับผมซื้อหม่องมันมีการรับประกันก็ดีนะครับถ้ามันมีปัญหาเกิดมาทีหลังมันจังสิบ่ยากนะครับผมเอาย่างชมไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเราไปเห็นแม่สาวงามๆตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเราถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่งัวแม่สาวนะครับผมแม่สาวหลายปานใดครับโอ้เจ้าของมันอยู่สูงเดี๋ยวคุณพ่อห้าสิบห้าราคาห้องนะครับผมเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องเอาเจ้าของเรานั่งอยู่ปลายรถหกล้อครับพี่น้องห้าสิบห้าราคาห้องเนาะพ่อเนาะเอาห้าหมื่นห้าราคาห้องนะครับพี่น้องผู้ซื้อจักอีซื้อจักบาทเนาะพ่อเอาห้องไว้ให้ต่อแล้วครับพี่น้องบ่ห้องให้ต่อก็บ่ได้คุยกันนะครับผมงามๆห้าสิบห้าเป็นงัวแม่สาวนะครับเนื้อหนังดีๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้แข้งขาใหญ่ดีนะครับผมอนาคตไกลนะครับดีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาไว้แล้วครับผมเอาดีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาไว้นะครับงามๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับผมห้าสิบห้าทกถอนบ่มีเนาะพ่อเนาะทกถอนประกันให้นะครับผมรับประกันให้สิบห้าปีจนลูกบวชตัวนี้เอารับประกันให้จนลูกบวชนะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับพี่น้องเรารับประกันอีหลีเด้เอาสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้งัวกับพ่อเราไปเลี้ยงหรือว่าบ่เสียพ่อเรานะครับผมมาเบิ่งต้นโตเอานะครับมาเบิ่งงัวเอาย่านจะตายปลาบ่พ่อย่านจะตายปลานะครับพี่น้องโอ้เพื่อนการรับประกันพอแล้วว่าย่านจะตายปลานะครับผมเอารับประกันให้จนลูกบวชพุ่นแล้วครับงัวแม่สาวนะครับพี่น้องพ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อเดี๋ยวบอยจะเพี้ยนกล้องไปหาพ่อแล้วพี่น้องเบิ่งเรานั่งอยู่พุ่น <laughs> เบิ่งเรานั่งอยู่พุ่นพี่น้องเอา โทรศัพท์เมียไม่ถือแสแสดงว่ามีเมียน้อยหลายยามถือโทรศัพท์แม่นบ่พ่อ เมียน้อยเจ็ดคนแล้วว่าเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าเราอยู่เทิงรถหกล้อ เมียบ่ให้ถือโทรศัพท์เลย เอา ผมว่า ปะ เอาอย่าว่าเด้อพ่อตายสามเดือนก็บ่ได้เผาเด้ <laughs> ตายสามเดือนก็บ่ได้เผานะครับพี่น้องแต่เมียเจ็ดคนนะครับ ย้อนย้อนว่าหยังว่าที่พี่น้องถ่าลูกเมียนั่นถ่าลูกเมียนี่บ่ได้เผาจักเที่ยนะครับผมอ่านประวัติบ่ทันแล้วนะครับผม <laughs> เอาโอ้นัวหัวม่วนกันเนาะพ่อเรานะครับผมเบอร์โทรบ่มีเนาะพ่อเนาะ เบอร์โทรบ่มี งัวมาทางบ้านใดพ่อเที่ยพี่น้องเขาสนใจ บ้านยอดแกง อำเภอนามนนี่บ่ บ้านยอดแกงนามนนะครับผม เอา สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้งัวแม่สาวก็พอเราไปเลี้ยง ประกันให้สิบแปดปี ขาทุกขาถวน เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม เอางัวงามทั้งบ้านยอดแกงนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องใบความลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าคลิปใหม่ยังพอกันไหมนะครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม